อัดขึ้นมายังเนี่ย พอเมื่อกี้มันกระตุกตึกตึกตึก โอ้โห มันมุดไง มันมุดไง ตัวประมาณกี่โลวะเนี่ย
มันกระตุกนี่แหละ
ฮะ เฮ้ย ขึ้นแล้วเว้ย เฮ้ย เบนซ์ เย็นเย็น ไอ้เหี้ย มันพันผ้าขี้ริ้วขึ้นมาด้วยหรือเปล่าวะ เฮ้ย มีคนมาด้วยเบนซ์
แตกแล้ว
ฮะ ชิบหาย แดด กูจะลื่น
ขึ้นแล้ว
เฮ้ย เขาไม่เฉยๆ วะ แสดงว่าเขาปลามากินไง ขึ้นแล้วเว้ย
ไม่ค่อยกินแล้ว
ฮะ โอ้โห เหี้ย สายกู ชัวร์เลยถ้าอย่างนี้นะ เห็นอัดอย่างนี้กู โอ้โห ตัวโตเฮ้ยนะ ฮ้น โอ้โห ไอ้เบนซ์ ไอ้เชี่ย ตัวใหญ่ชิบหาย โอ้โห ติดเบ็ดกูนะอย่างเงี้ย ตายอะ ขาดอะ โอ้โห ตัวนั้นเลยเชื่อเหรอวะ ฮะ โอ้โห
ไซส์ 5 ว่าแล้วกดเป็นชั่วโมง เป็นพักเลย
โอ้โห
ไซส์ 5 เลยเนี่ย
โอ้โห ว่าแล้วอะ บอก
ไม่ถ่ายของกูเลย ถ่าย
ถ่าย
ดูอยู่
ได้หน่อยนะครับ
ครับ
ถ่ายคู่กับคนได้สิ
เหยื่ออะไรครับพี่
แฟต แฟตครับ
น่ากลัวจังเลย
สุดยอด
ถ่ายไม่ได้ไม่
ตัวแรกเหรอคะ
เพิ่งได้
ตีไปนานยังคะเนี่ย
ที่มันเป็นอย่างนี้วะ
ทำไม เป็นรอยอย่างนั้นเหรอ
ไม่เคยเห็นนะ
โอ้ เคยเห็น